มุสลิมเราให้เกียรติทาสมากที่สุดแล้ว อิควานุกุมคีวาลุกุมบรรดาทาสทั้งหลายเป็นพี่น้องของพวกท่าน ไม่มีศาสนาไหนในโลกที่บอกว่าทาสคือพี่น้องของเรา ท่านนบีบอกว่าจงให้อาหารแก่ทาสเหมือนกับที่ท่านกิน จงให้เสื้อผ้าแก่ทาสเหมือนกับที่พวกท่านใส่ และอย่าบังคับงานที่มันหนักเกินไป แต่ถ้าทำอะไรที่ยากลำบากแล้วน่ะท่านให้ไปช่วยเขาด้วย นี่คืออิสลาม พอเป็นทาสแล้วหมายความว่านายทาสสามารถจะนอนกับทาสได้แล้ว ไม่ได้เป็นผิดหลักการเลย ทาสเนี่ยจะต้องรอให้นางสะอาดก่อน จะได้รู้ว่าท้องหรือไม่ท้อง เฮ้ยนอนกับทาสได้ยังไงเอาไปดูดิครับทาสทั้งโลกเนี่ยมุสลิมน่ะดีที่สุดแล้วครับ รับผิดชอบ และถ้านายทาสเนี่ยไปนอนกับทาสเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นจะไปนอนกับคนอื่นไม่ได้แล้วนะเป็นของนายละ เสร็จแล้วผู้หญิงคนนั้นท้องมาปุ๊บ นี่คือจุดประสงค์ครับ ท้องมาปุ๊บลูกคนนั้นเป็นไทยครับ กลายเป็นผู้รับมรดกอย่างถูกต้องของพ่อของเขาเลยครับ มีศักดิ์และสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนกับลูกคนอื่น 100% ใช้สกุลพ่อ ได้มรดกเหมือนกัน เสร็จแล้วแม่ก็กลายเป็นไทยในที่สุด เพราะว่าจะให้ลูกมาเป็นนายทาสของแม่ได้ป่ะ มันไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะ โดนจับมาเป็นทาสตอนหลังได้มรดกเลย นี่คืออิสลามความสวยงามครับ